ให้หน่อย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไอพี่จะพาไปแล้วจะพาไปแล้วโชกุนหันมายิ้มหวานหน่อย
สวัสดีค่ะที่เข้าสาขาคุณวัน2ขอต้อนรับท่านลูกค้าทุกท่าน
บ๊ายบาย
มาสนุกสนานเพลิดเพลินไปกับเครื่องเล่นเกมนานาชนิดหลากหลายแนวที่ครอบคลุมทุกช่วงวัยในราคาเริ่มต้นเพียงเกมละ10
เชยเชย
บาทเท่านั้นค่ะ
กอดเอวพี่หน่อย
และเรามีกิจกรรมเอาใจใส่ชุดให้รายงานตัวด่วนเรื่องราชมวิวแชร์หลากหลายชุดทั้งหลาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายแม่นี่บ๊ายบายนี่
บายบาย
เครื่องเล่นตู้ชุดบาสทำคะแนนให้ถึง stage ที่
ไปแล้วไปแล้วพี่ไปแล้วว้าว
4รับฟรีพวงกุญแจบาสเกตบอลคอลเลคชันพิเศษของรางวัลสุดพรีเมียมกว่า
ฮ่า
10 แบบรอให้เหล่าสุดยอดนักแม่นห่วงมานำไปสะสมกันอยู่นะคะ และบ้านบอลของเราก็พร้อมต้อนรับพี่ๆน้องๆหนูๆมาสนุกสนานกันเช่นเคยค่ะ
โชกุนแม่อยู่นี่แม่อยู่นี่
ในราคา10ทุ่มแค่100 บาท สามารถสนุกได้นานถึง60 นาทีกันเลยนะคะรับรองว่าคุ้มค่าเกินราคากันอย่างแน่นอนค่ะเพราะน้องๆจะได้พบกับสไลเดอร์สุดตื่นเต้น และตื่นตาตื่นใจไปกับเพื่อนๆหลากหลายสีสัน
โชกุ
รวมถึงยังมีมุมกิจกรรมและของเล่น้อีกมากมายนะคะ
นเย ชอบไหมคะ
ที่พร้อมให้พี่น้องๆหนูๆได้สนุกสนานไปกับเพื่อนๆจนถึงเวลากันอย่างแน่นอนค่ะ